วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bell Channel นะคะ ก็ในวันนี้นะคะเบลจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตอบคำถามของเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ถามเข้ามาใน YouTube ช่องของเบลนะคะนี่นะคะเบลก็จะมาอ่านพวกคำถามที่เพื่อนๆถามกันมานะคะ ที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปสวยด้วย iPhone เจ็ด นั่นแหละ ว่ามันมีเทคนิคยังไง แล้วก็แนะนำยังไงให้มันเป็นแบบเหมือนแบบที่เบลทำนะคะเอ่อก็มาเริ่มกันที่คำถามแรกนะคะว่า ใช้ iPhone เจ็ด ใช้ดีหรือเปล่า ใช้ดีค่ะ ก็คือมันจะไม่กระแหลกเอ้ย <laughs> ไม่กระแหลกกันนะ ไม่แหลก ไม่กระตุก ไม่ช้า เจ็ดพัดหรอ ก็บอกว่าใช่ค่ะ นี่เจ็ดพัดเล็กกว่าแปดพัดคำถามที่สามนะคะ ใช้แอปแต่งรูปอะไร เบลก็ขอแนะนำเป็นแอปนี้เพราะว่าเบลใช้ประจำเลย นี่ค่ะ Lightroom Lightroom นะคะ มาต่ออีกคำถามหนึ่งเอฟเฟกต์ยากมากเลยค่ะ บอกวิธีหน่อยก็คือ เดี๋ยวเบลจะมาบอกวิธีนะคะ ให้ทุกคนนะคะไปที่ถ่ายภาพบุคคลนะคะ ถ่ายภาพบุคคลตรงนี้ มันจะเขียนว่าระยะชัดลึกข้างบนตรงนี้นะ เอฟเฟกต์เนี่ยค่ะ ถ้าขึ้นตรงสีเหลืองๆแบบนี้เนี่ย ก็คือมันจะเบลอหลังให้ เดี๋ยวลองดูเนี่ย เนี่ยแบบนี้นะคะ มันจะเบลอหลังให้ ทุกคนเห็นไหม ให้เราสังเกตดูว่าถ้ามันไม่เบลอนะคะ ให้ดูตรงนี้ให้ถ่ายสิ่งที่อยู่ในภาพนะคะ ในระยะสองเมตร อย่าให้มันไกลเกินหรือใกล้เกินนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่เบลอให้นะ ทุกคนต้องขึ้นแบบนี้นะ แบบนี้มันถึงจะเบลอหลังให้สวยมาก ทุกคนต้องลองไปทำดู อันนี้คือเบลมาบอกแล้วนะ เพราะว่าหลายคนเข้ามาถามมาก็แบบขึ้นยังไงอะทำยังไงอะคะ อันไหนอะดูตรงไหนอะเนี่ยแหละ เบลตอบไม่ถูกตรงนี้แหละ ต่อไปนะคะ เขาถามว่าใช้กล้องอะไรถ่ายคะ ก็จะมีเป็น iPhone เจ็ดนี่แหละค่ะ กับเอ่อ Lumix จี ห้าเก้า นะคะ สองกล้องนี้ เจอแสงเยอะๆ ถึงจะถ่ายสวยใช่ไหมอย่างเงี้ย ว่าใช่นะคะ เพราะว่ามันต้องเจอแสงเยอะๆ มันถึงจะถ่ายสวย แล้วก็ภาพคมชัดนะคะ ยิ่งเจอแสงเท่าไหร่ก็ยิ่งดี แต่มีข้อเสียอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลา iPhone เจอแสงเยอะเกินไปเนี่ย มันจะทำให้เครื่องร้อน แล้วก็แบตเสื่อมง่าย iPhone แปด Plus ถ่ายเบลอหลังแบบนี้ได้ไหม ถ่ายได้นะคะ เหมือนกันจนถึง สิบเอ็ด เลย โอเคค่ะ คำถามก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ ก็คือเป็นถ่ายคลิปสั้นๆ มาบอกเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆนี่เอง ถ้าทุกคนทำตามก็เชื่อว่าจะทำได้สวยแบบที่เบลบอก ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคนที่รับชมในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้เบลด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าไว้เจอกันใหม่เนาะ บ๊ายบาย